สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พ่อกับเบาพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับ พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้านเขว้า อำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับวันนี้วันพุธ ที่20 21ครับ21 มกราคม2569ครับ วันนี้วันพุธวันนี้เป็นตลาดใหญ่ครับวันขาวครับ ว่ามาหลายคนก็หลายครับ อย่างน้อยเนาะ ไปเบิ่งขบวนเบิ่งข้างในครับว่าจะเป็นยังไงราคาจะเป็นยังไงครับ เอา ในห้อยกำลังรัดซื้อรัดหากันอยู่ทั้งหน้าเขาทั้งเขาเนี่ยครับ หน่วยใหญ่ครับสายเนื้อสายขุนครับ กำลังเข้ามากันครับวันนี้ รู้สึกว่าจะมีต่างจังหวัดเข้ามาหลายอยู่เด้ครับมือเนี่ย แมนอยู่หรอก เรื่องบรรยากาศ ไหมคะสวัสดีครับผม เป็นยังวะ
เด็กไว้ครับ
ขายแล้วดิ
ไปแล้วครับ
มันบ่
มันอยู่ครับ
เบิดแล้ว
ครับยังเยอะเหลืออยู่
โอ้เฮ็ดยังวันล้อยังเนี่ยล้อ
รอเงินมัน
ขายให้เวียดเองได
ครับ
เวียดอยู่นี่เดีย เวียดมาหลายแต่วันนี้เนาะ
บ่หลายหรอกเจ้าสองเจ้า
เดี๋ยว มาสองเจ้าสองเจ้าเนาะครับครับเอาขอบคุณครับผมครับ เอาไปทางไหนอีกครับ ท่านได้รู้เนาะ สวยเลยจักเดือนแล้วเนี่ยห้อย
ประมาณ 6-7 เดือนครับ
หล่อเนาะ เปิดตัวไหนครับเปิดตัวไหนตัวนี้
15,000ครับผม
15,000เป็นพ่อพันธุ์เนาะตกสาวคุณเอ๋
ตัวสาว 9,000 ครับ
ตกสาว 9,000 เนาะเอาได้ให้บอกเบอร์ให้พี่นะ
062
062
041
041
9631ครับ
9631ได้ห้อยยังครับผม
ห้อยเอ๊ะครับ
ห้อยเอ๊ะห้อยเอ๊ะผู้เขียวเนาะเอาเบิ้งหล่อๆตัวนี้ครับ โอ้หล่อๆได้เนี่ยครับเนี่ย 15,000 สายหล่อเลยนะครับ
ประมาณลูกกระทบครับ
ลูกกระทบ ตัวนี้ 9,000 ครับตัวเมียข้างหน้าพูดเราหลบ เครื่องอมหน่อยนึง
ครับประมาณ5 เดือนตัวนี้ครับ
5-6 เดือนเนี่ยเนาะ
ครับ
ตัวนั้นก็ใหญ่สูงเลยนะสูงตัวนั้นสูง125ได้บ่ตัวนั้น
120 บวกครับ
20 บวกเนาะ พี่ก็วางสั้นละ เนาะถ่ายเบอร์ข้างหน้าครับ หันหน้าสู้สลายเอ้ย เอาหันหน้ามาละหุ่นละ เนี่ยรอเลย ออกตั้งดีใช่ไหม
เอากลับไปแท้
เท่าไหร่นี่ห้อย เท่าไหร่เนี่ยนอนละ มันค่าแดดเลย พ่อกับหอยยาหอยยาสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
มาจากตัวเนี่ย
ผมว่าสามตัวครับ
ตัวผู้สองตัวแม่หนึ่ง
ครับ
รายเท่าไหร่เนี่ยหอยยา
ผู้ป่วยได้14,500ครับตัวแม่6,300
ตัวขาวเนี่ย
ครับตัวขาว6,300
ตัวผู้นี่14,500ก็หมายถึงว่าตัวละ7,000
ครับ7,200
7,250 บาท ตัวละ7,250 บาทตัวผู้เนาะ เนี่ยตัวหนึ่งครับของหอยยะสีแดงแดงดีเนาะหอยยะเนาะประมาณ6 เดือนได้เนาะ โก้ดีด้วยเนี่ยเนาะตัวนี้ก็ได้ หอยยะเอาห้อยน้อยห้อยผู้มาผู้บางมา ขายเขาท่าไว้ นี่ตัวหนึ่งครับคู่เขาครับ14,500เห็นแต่ท่าอยู่เนี่ยครับตัวนั้น70อะไรก็ตัวท้ายเนี่ยขาวๆเนี่ย
โอ้ตัวขาว6,300ครับ
6,300เอาหอยยะบอกเบอร์
0988105378
098
810
800
537
5378เอาหอยยะครับ มักลี่หนาเนาะผู้บ่าวน้อยเนาะอยากอายบ่าวบ่ลี่หนาวันนี้แม่ <laughs> อีกตัวหนึงครับ ผู้บ่าวน้อยตัวละ7,250 บาท ของหอยยะ ตัวนั้น6,300ตัวเนาะตัวขาวอ่ะ ตัวแม่นะครับเห็นหน้าครับ
จ้างรถแล้วเดี๋ยว เอาแปบเด้อ เอาแปบถามเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาได้รถไป
เอาเบิ่งบรรยากาศวันนี้ครับงัวหลายอยู่ครับคึกคักคนหลายๆครับมื้อนี้พี่น้อง รุ่นเล็กครับรุ่นเล็กโอ้เอา ของผู้ใดเนาะนี่ของน้องห้อยวะ เอ๊ะรถคันนี้คุณของใครเนาะ มาจาก สวยดีเว้ยมีแต่ตัวเมียทั้งนั้นเลยตัวเนี้ย ตัวเมียหมดเลย ของผู้ใดเงินนี่เหรอ สายเล็กครับสายเล็กสายขุน ตัวน้อย อ๋อคู่ใหญ่ 6,500 คู่เล็ก 4,000 อ๋อตัวเมียทั้งหมดเลย ตัวนี้ 4,000 คู่ละ 4,000 สองตัว 8,000 เนาะ น้องให้มีเบอร์ฝากสอบไหมฝากเบอร์ไหม
084
084
830
830
9071
9071น้องให้มาจากไหนครับเนี่ย
จากโคราช
โคราชน้องให้อะไรเงี้ย
หมูค่ะ
น้องให้มาจากโคราชเนาะ โอเคครับไปส่วนมากไปตลาดไหนมาชัยภูมิแล้วก็ไปที่ไหนบ้างไปสีคิ้วไหม
ไป
หนองบัวน้อยเนาะโอเคครับเจอได้ที่ชัยภูมิกับหนองบัวน้อยจะตลาดมาไหม
เอาตลอดมาเป็น
หนองบัวใหญ่เนาะอ๋อครับผมเอานี่นะครับเจอกันได้นะครับเด้อนะครับอยากได้ตัวไหนแบบไหนก็โทรหาเราเอา สั่งเราได้ครับสมัครเป็นงัวเล็กเดียวครับ สมัครเป็นงัวเล็กเนาะสายงัวเล็กครับ น่ารักนั่นนะครับเนี่ยตัวละตัวเนี่ยเอาไปเข้าขุนได้แล้ว พ่อกับนายห้อยสมนายห้อยสมสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ได้แม่ลูกมาเตีย
ได้แม่ลูกมาจ้า
เท่าไหร่นะ
มาไว้25จ้า
25,000 เอาบอกเบอร์ก่อนค่อยไปถ่ายงัว
25,000 0958753637ค่ะ
ครับห้อยสมขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมมีน้ำมานะเลย
มื้อนี้ปานาบ่มีเลยมื้อนี้
โลนครับลูกตัวผู้ โอ้ยหัวสูง150ได้แล้วครับเราติดโค้งน้อยนึงครับ 25,000ของห้อยสมครับ แม่ลูกลูกตัวผู้เอา โค้งหน่อยนึงครับ นี่ละคุณเชียงดีแต่แม่เนี่ยครับหัวโล้นยังดี แม่เราตกน้ำเลี้ยงหน่อยนึงครับหัวโล้น เบิ่งบรรยากาศรถงัวครับยาวๆเลยครับเนี่ย พูดละ ต่างจังหวัดมา
สวัสดีครับ
ครับพ่อเล็กสวัสดีปีใหม่ไปเจอกันนาน
สวัสดีครับ
เป็นไงมื้อนี้ได้อะไรมา
วันนี้ได้งัวตัวผู้มาครับ
ขายยัง
ขายหมดแล้วครับ
แล้วซื้อได้ไหม
ซื้อยังไม่ได้ครับ
เพราะอะไร
งัวเป็นราคาครับ
เป็นราคานี่คืออะไร
งัวขึ้นครับ
มันแพง
มันแพง
มันแพงเยอะไหมล่ะนะ
แพงนิดหน่อยครับ
ผมว่าไม่ใช่แพงแล้วผมว่าให้เล็กซื้อถูกกว่า <laughs> โอเคครับไม่ได้กำไรซื้อไปทำไมเนาะให้เล็กเนาะ
ครับผม ครับ
โอเคมันพูดเล่นเนาะ ว่าไม่แพงหรอกให้เล็กซื้อถูกเอง <laughs> ขอบคุณครับให้เล็กครับ เอาดูของพ่อกับน้องครับ ตัวแดงตัวหนึ่งตัวเมียครับ ตัวขาวตัวหนึ่ง
โกมองกองโกมองมันเราเนี่ย20,000
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็จะขอจบคลิปตลาดนัดบ้านข่าวสำหรับพี่น้องเด้อฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวไรน้ำครับมื้อนี้สวัสดีครับ